รายการสุดท้ายของเรานะคะเป็น รายการอ่านบทกวีซึ่ง วันนี้เราได้รับเกียรติจากกวี เยอะมากหลายท่านมากเลยนะคะที่มาในวันนี้แล้วก็เราตกลงกันไว้ว่าจะเขียนบทกวีในหัวข้อรักเอย ซึ่งเดี๋ยว กวีท่านแรกนะคะที่ พลาดไม่ได้ ก็คงต้องเป็น นางเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็ ขอเชิญป้าอุ๊นะคะเมื่อเช้าป้าอุ๊อ่านไปบทหนึ่งแล้ว แล้วก็ ไม่แน่ใจหลายท่านในที่นี้อาจจะยังไม่ได้มาเมื่อตอนเช้า ป้าอุ๊นะสองบทรวดเลยที่เขียนมาบทเมื่อเช้าด้วยแล้วก็บทตอนเย็นด้วยขอเชิญป้าอุ๊ค่ะ
ค่ะ คือกลอนของป้าอุ๊เนี่ยต้อง แบบฟังแล้วต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะอาจจะไม่ได้ดั่งใจก็ได้ แต่ก็ เขียนด้วยหัวใจและความรู้สึกค่ะ ก็ที่กลอนที่อ่านเมื่อเช้านี้ก็คือ เส้นทางชีวิต ที่อย่างได้บอกไว้แล้วว่าป้าอุ๊เป็นคนชอบ เป็นลูกทหารบกแต่รักทหารเรือก็จะมีกลอนเกี่ยวกับเรือทะเลอะไรอย่างเงี้ย มาตลอด เพราะฉะนั้นป้าอุ๊ก็จะเขียนเกี่ยวกับ กลอนบทนี้ก็จะเป็นเรือกับทะเลอีกนั่นแหละค่ะ ก็ เปรียบเรือน้อยลอยล่องต้องอับปาง ลอยลิ้วคว้างกลางกระแสสิน เหลียวทางไหนไม่มีใครได้ยนยิน ตะเกียกตะกายป่ายดิ้นแทบสิ้นใจสเปะสปะมาทางใหม่ได้เจอบก รีบกระโจนหนีนรกทะเลร้าย หวังพ้นทุกข์ที่แรงร้อนได้ผ่อนคลาย แต่ที่ไหนได้กลับเป็นทะเลทรายที่ล้อมเรา ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นกล ที่แต่งมาจากหัวใจความรู้สึกเหมือนกัน อยากจะเรียกมันว่าใจกระเจิงค่ะ สิ้นดวงตะวัน ยังมีจันทร์ทอแสง แต่ฉันสิ้นเรี่ยวแรงด้วยเธอมาร้าง ปลอบตัวเองทุกอย่างต้องยืนไหว แม้จะรู้สึกยับเยินสักเพียงใด คำตอบสุดท้ายช่างหัวมัน หมดแรงฝันหมดวันที่ใฝ่ฟ้า เหมือนคนไข้ที่ขาดหมอ อยู่รอเวลา เพื่อทอดร่างที่ไร้ค่าลงฝังดิน จบค่ะจบค่ะ ขอบคุณมาก
กวีท่านต่อไปที่จะขอเชิญขึ้นมานะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้คุณประกายปรัชญานะคะได้มาร่วมฟังอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็ได้เรียนเชิญไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าขอให้คุณประกายซึ่งเราน่าจะรู้จักกันดีว่าเป็น กวีรุ่นใหญ่ที่ยังมีหัวใจ ยังหนุ่มแล้วก็มีฝีไม้ลายมือที่รู้กันดีอยู่ในเรื่องความหวานแล้วก็ความละเมียดละไมทางวรรณศิลป์ก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้คุณประกายปรัชญามาขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ขอผ่อนบทกวีขอผ่อนบรรยากาศด้วยบทกวีสองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเขียนถึง ความรักใคร่ชอบพอ ของชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำ ชื่อบทกวี ฝนสั่งมะขามเทศจงหวาน รุ้งกินปลากริมไข่เต่า รำพึงของลูกค้า สักพักจักเห็น รถเข็นร้องขาย กับยิ้มเขินอาย ของชายของฉัน ไม่ใช่ ไม่เชิง พึ่งพบผูกพัน พึ่งพบผูกอัน เกี่ยวกันแน่นนัก ฉันเพลิด ฉันพร้อม หอมเคลิบ หวานเคลิ้ม หม้อดินหม้อเดิม เขาเติมเขาตัก บุพเพบ่าพา ปลากริมไหว้ทัก เพียงรอเพื่อนรัก สักพักจักเห็น รำพันของพ่อค้า เล่มล่านั้นไหม ใต้ต้นมะขาม บางกอกปกงาม ติดตามตื่นเต้น ทุกฝักจะคง รสหวานไม่เว้น มะขามเทศเป็น ของฝากจากเธอ แม่ยอดนักอ่าน แม่ยอดรักเอ๋ย รักแล้วเราเลย เฉมเชยเขินเก้อ ปลากริมว่าไง ไข่เต่าเล่าเออ สนองเสนอ เพิ่มปริมาณ รำเพยของลมฝน บางกอกเล่มใหม่ ในมือหญิงสาว วางแล้วชั่วคราว วางลงแสนหวาน จ้อยร่อยจิริต ปลิดโรยโปรยลาน ใบเขียวใบขาน แก่การเปลี่ยนแปลง เมฆค่อยๆคล้อย แดดค่อยๆหมุน ผึ้งค่อยๆวน ละหนละแห่ง มะขามแม้ขาน ปลิดรานเปลืองแรง คนเสว่าแสง ยังแรงยังร้อน รำคาญของเพื่อนสาว ขนมคนยาก ของฝากคนดี นิยายเรื่องนี้ บูไม่หยุดหย่อน เอาละห่วงหา เอาเถอะอาทร ไปหลบฝนก่อน ไปหลบฝนกัน อีกชิ้นหนึ่งครับ ชื่อบทกวี จิตใจเบื้องขวากหนาม คนหนุ่มคนสาวที่จิตใจ เหมือนดั่งครั้งนั้น แสงแดดชุบชั้นดินอันฉ่ำ เลาะเลี้ยวตามทางอิฐและนิดนำแสนล้านละอองทองคำพรำสวนเช้า เหมือนดั่งครั้งนี้ สัมผัสชัดชี้ทิศที่เฉา ฝนเรียบนแรกใบไปเบาๆ และทุกทางพริ้มเพราเหล่าพฤกไพร รัก พาเราพ้นมุมหม่นหมอง รัก พาเราพ้องมุมมองใหม่ รุ่มรวยแห่งแก่นแกนหนักแน่นใน รื่นเริงแห่งจิตใจได้ลึกซึ้ง ต่อสู้ ค้นหา อย่างกล้าหาญ อย่างน้อยก็การละนานหนึ่ง ร่วงโรยรักดั่งจะรั้งดึง กระซิบถึงสวนทองผองพรุ่งพราย ล้อกันและกัน เธอคือเช้าของฉันตะวันฉาย ฉันคือฝน แผ่กว้างทางที่กลาย ยากเย็น ล้วนคลับคล้ายง่ายดายแล้ว เรายืนอยู่เป็นนิจทางทิศใต้ ดูดาวเหนือจางไปในเถื่อนแถว เรามองผ่านชีวิตทุกทิศแนว ความงามใหม่เพลิดเพลิวขึ้นแล้วชีวิต
ตัดอารมณ์กันนิดนึงด้วยกวีท่านต่อไปที่ ดุดันแน่นอนเอ่ยชื่อแต่ว่าอยู่ไหน เชิญคุณไม้หนึ่ง ก.กุนทีค่ะใช่ค่ะ
ป้าอุ๊ และอากง ถามว่าท่านรักกันอย่างไร เห็นท่านรักกันจนตายไปข้างหนึ่ง รักระหว่างพันธนาตรวนตราตรึง ห่วงคำหนึ่ง เหินข้ามผ่าน กำแพงคุก เห็นท่าน รักกันด้วยความหวัง ฟื้นพลัง ครั้งวันชื่นและคืนสุข รู้ที่ใดมีรักย่อมมีทุกข์ แต่ดินทุกข์ยิ่งอาจปลูกไร่ดอกรัก ร่องสวนทุกข์มักปลูกได้ดอกรักแท้ ภายใต้ฟ้าวิปริตปรวนแปรหนัก พรากห่างกายใจกอด กลุ่มเฝ้าฟูมฟัก ฝันคืนร่วมรังพำนัก ที่พักกาย ถามว่า อะไรเล่าพรากรักท่าน ทุกความฝันคนสามัญสูญสลาย ทำอากง ขังคาราชทันตาย ทิ้งป้าอุ ต้องเดียวดาย ยามชรา ตอบทั้งคู่ พรากจากกัน ก็เพราะรัก รักเขี้ยวข้นคุณครักเข้มคลั่งบ้า รักจนหลงเพราะจัดตั้งโฆษณา ติดกับดักราชาธิปไตย ตอบทั้งคู่ พรากจากกันเพราะความกลัว เมฆมนมัวปกมหานครใหญ่ แผ่ลามทั่วพระราชอาณาจักรไทย ก้าวยังไง พ้นวงกฏ ความพรั่นพรึง ป้าอุและอากง ถามว่าท่านรักกันอย่างไร เห็นท่านรักกันจนตายไปข้างหนึ่ง รักระหว่างพันธนาตรวนตราตรึง ห่วงคำหนึ่ง เหินข้ามผ่าน กำแพงคุก เห็นท่าน รักกัน ด้วยความหวัง ฟื้นพลัง ครั้งวันชื่นและคืนสุข รู้ที่ใดมีรักย่อมมีทุกข์ แต่ดินทุกข์ยิ่งอาจปลูกไร่ดอกรัก ร่องสวนทุกข์ มักปลูกได้ ดอกรักแท้ ภายใต้ฟ้าวิปริตปรวนแปรหนัก ยิ่งกดขี่บีทาไม่ผ่อนพักคือบังคับให้เราพักพลิกฟ้า
ว้าว กวีท่านต่อไปนะคะเป็นวิทยากรกับเรามาตั้งแต่เช้า ขอเชิญคุณเดือนวาดพิมวนาค่ะ
ฟังก่อนเปล่าบ้างนะคะ ท่านเคยเป็นเช่นนี้หรือไม่ ทันทีที่รู้ว่าเขามองมา กายเริ่มสั่น ใจเริ่มหวั่นไหว ความคิดย้ำทวนว่า ไม่น่าเป็นไปได้ สามัญชนคนยากไร้เช่นท่าน จะดึงดูดความสนใจจากคนสูงส่งผู้นั้นได้อย่างไร เขาอยู่สูงเทียมเมฆ ท่านอยู่ต่ำติดดิน เขาร่ำรวยสุขสบาย ท่านทุกข์เข็นลำเค็ญ แต่เขาเห็นท่านแล้ว ท่านเคยรู้สึกเช่นนี้หรือไม่ เมื่อคนสูงส่งผู้นั้น ก้าวเข้ามาสู่ชีวิตท่าน ดวงตาของเขาราวมนต์สะกด ทำให้ท่านเบื่อใบ้ไม่อาจพูดจา ทำให้ความคิดอึงอนไร้หนทางแสดงออก เขาเอ่ยปาก ขอความรักจากท่าน ท่านหน้าซีด ปากสั่น ดวงตาเบิกโพรง ใจยิ่งหวาดหวั่น กายยิ่งสั่นสะทก กระทั่งวิญญาณยังตื่นตระหนกจนไร้สติ เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ ท่านมีคนรักอยู่ เขาก็มีแฟนแล้ว คนไม่เคยรู้จักกันจะรักกันได้อย่างไร ท่านส่ายหน้า ปฏิเสธ ท่านเคยตกอยู่ในสภาพเช่นนี้หรือไม่ มีคนสูงส่งผู้หนึ่งบอกว่า เขารักท่านมานาน เมตตาท่านมานาน ดูแลช่วยเหลือท่านมานาน แต่พลันเมื่อท่านปฏิเสธ คนอกหักผู้นั้นก็เหวี่ยงชีวิตของท่านไปสู่โลกมืดในบัดดล พันธนาการท่านไว้ ทันทรมานท่านไว้ บีบรัดหัวใจของท่านไว้ กระชากเอาวิญญาณออกจากร่างท่านทีละน้อย เพื่อ ร้องขอต่อรองเอาความรักจากท่าน ความรักชนิดนั้น ท่านรู้จักมันหรือไม่ เหมือนกับน้ำกับน้ำมัน ความรักนั้นเข้ากันไม่ได้ กับเสรีภาพ เข้ากันไม่ได้กับสิทธิมนุษยชาติ ไม่อนุญาตให้แก่ความเท่าเทียม ไม่ชอบการเรียนรู้ และ เกลียดการสงสัย ความรักนั้นชอบให้ท่านคลาน มากกว่ายืน เหนี่ยวรั้งท่านหันหลังให้แก่เหตุและผล ปลนเปลือท่านให้ดื่มกินแต่ความงมงาย สุดท้าย ความรักนั้น พาท่านหันกลับ เดินย้อนสู่นครโบราณอันเก่าก่อนแสนงาม ความรักชนิดนั้น ท่านรู้จักมันหรือยัง รักเอ่ย
กลอนของคุณเดือนวาดฟังทีไรแล้วอมยิ้มแต่ไม่กล้าหัวเราะเสียงดัง กลัวคนจะเอาบริบทมาตีความเหมือนกลอนมติชน <laughs> ท่านต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณเพียงคำประดับความค่ะ
แด่ ป้าอุ๊และอากงนะคะ รักเอย เคยเป็นอยู่สามัญ อดหิวร่วมกัน กอดคอผ่านวันทุกข์ยาก ร่วมหัวจมท้าย ร้องไห้มาแล้วอย่างหนัก เช็ดน้ำตาแห้งแล้วยังรัก มากพอจะอภัย หนุ่มสาวเยาว์วัย พบกันในโรงงานคนยาก เอารักใส่ไปในของฝาก แสนลำบากยังหิ้วหามาให้ ชายทะเลตรงนั้น ฉันได้ระบายความใน คำเธอบอกยังจำได้ไหม ในวันน้ำขึ้นน้ำลง รักเอ่ย จริงหรือที่ว่าหวาน เสียงเพลงของฉัน ที่เธอนั้นเคยไหลหลง วันวานของเรา ใครเล่าจะลืมลง เธอจับมือฉันมั่นคงส่งยิ้มแทนคำมั่นสัญญา นกนางนวลตัวนั้น ยังโบยบินอยู่ในความทรงจำ ทั้งเช้าสายบ่ายค่ำ ย้ำหัวใจให้เฝ้าร่ำหา เธอพรากจากฉัน ไกลกันเกินกำหนดชะตา ฝากความหวังไว้กับฟ้า ทว่าฟ้าไม่เป็นใจ รักเอ่ย เราอาจเคยผิดต่อกัน เพียงความผิดสามัญ บ้างถูกลงทันด้วยการร้องไห้ น้ำผึ้งหรือยาขมเพียงระทมไม่ถึงตาย โกรธครึ่งปึ่งชาได้ไม่รักไม่ใช่อาชญากร รักของผู้ยากไร้ ในกรงขังอันศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นยาพิษปลิดดวงใจให้ปลิวว่อน รักของผู้ต้อยต่ำ ถูกเหยียบย่ำทุกบททุกตอน ยอมแหลกลานอย่างร้าวรอน ต่อรักยิ่งใหญ่ ที่ไม่จริงขอบคุณค่ะ
เราจะปิดท้ายบทกวีนี้นะคะด้วย กวีคนที่ ป้าอุ๊เคย พูดถึงว่าเป็นถือเหมือนเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งของท่านนะคะแล้วเป็นผู้ที่ผูกพันกับครอบครัวนี้ผูกพันกับอากง มากที่สุดแล้ว ขอเชิญคุณอานนท์นำภาค่ะ
คง เป็นคนเดียวที่ไม่ใช่กวีมืออาชีพนะครับแต่เป็นคนชอบเขียน ผมให้ชื่อว่าคิดถึงคุณนะครับ ไม่รู้จะเป็นบทกวีที่ดีไหม ก็เขียนไปตามใจเรื่อยเปื่อย ท่ามกลางเรื่องราวเปล่าเปลือย ภาพของคุณผุดเรื่อยๆดังมีใน คุณทำให้ผมรู้จัก รักแรก ห้องพิจารณาคดีสีชมพูดูแปลกๆหวั่นหวามไหว ผมได้รู้ว่าหัวอก มีหัวใจ ยืนสู้อยู่ได้เพราะใกล้คุณ คุณทำให้ผมรู้จักการรอคอย ยินเสียงเพียงน้อยก็อบอุ่น เสื้อสีน้ำตาล หวานละมุนเปื้อนฝุ่น รอยรักทักทาย คุณทำให้ผมรู้จักการส่งข้อความ ที่หมดจดงดงามเปี่ยมความหมาย สุขเศร้าเหงาซึ้งถึงโหดร้าย มากมายผู้คนจะค้นพบ คุณทำให้ผมรู้จัก การเจียมตัว กล้ากลัวถอยสู้ไม่รู้จบ เจียมใจในความเหงา อย่างเศร้าซบ ผมจะหลบความอ้างว้างได้อย่างไร คุณทำให้ผมรู้จักการพลัดพราก ความทรงจำจึงลำบากจะจากได้ คุณจะคงยืนอยู่ในหัวใจเคียงข้างสู้ในเมืองมืดดำ คุณทำให้ผมรู้จักความคิดถึง ผมจึงคิดถึงคุณทุกเช้าค่ำมอบกวีนี้แด่ความรักและอยุติธรรม จบด้วยคำซึ้งๆคิดถึงคุณ ขอบคุณครับ
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ร่วมกับเรามาจนรายการสุดท้ายแล้วก็ อยากจะได้ให้ป้าอุ๊ได้ กล่าวความรู้สึกปิดท้ายรายการสักนิดนึงนะคะ เชิญค่ะ
ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะ คือเป็นการให้เกียรติแล้วก็ไม่ละเลยกับครอบครัวคนธรรมดาเข้าใจแล้วค่ะว่าเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็อยากให้มีบรรยากาศแบบนี้อีกเรื่อยๆไป ในสังคมของพวกเราอะค่ะ ก็ ป้าอุ๊ก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้ดีฝันนี้นะคะแต่ที่ ก็อยากจะพูดด้วยหัวใจว่าซึ้งใจมากๆค่ะ ซึ้งใจค่ะขอบคุณค่ะ